หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้า ดำเนินโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหลักเกณฑ์การประเมินการพัฒนาองค์กร ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง บริหารดี การมีภาวะผู้นำ การนำธรรมาภิบาล การเป็นแบบอย่างที่ดี การครองตน ครองคน ครองงาน เช่น การปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี ดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง การใช้และสวมใส่ผ้าไทย การขับเคลื่อนกิจกรรมของอำเภอ ประกอบด้วย กิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดิน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามือสามัคคี ทำความดีถวายในหลวง โครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนวัดประชารัฐสร้างสุข กิจกรรมหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้ดีผลผู้คนรักกัน กิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้านกขคจ การประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา และงานหัตถกรรม แผนกลยุทธ์ด้านการพัฒนา งานงบ ระบบคน การแก้ไขปัญหา แผนปฏิบัติงานของพัฒนาการอำเภอ พัฒนากร ประกอบด้วย การติดตามงานและให้คำแนะนำกับบุคลากรในสำนักงาน เพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การติดตามการบริหารงานงบและเป้าหมายพื้นที่ดำเนินงาน การจัดทำแผนและปฏิทินในการปฏิบัติงาน แผนปฏิบัติงานของพัฒนาการอำเภอ พัฒนากร ระบบงาน กระบวนงาน หลักการทรงงาน ระบบข้อมูลแผน เลือกกิจกรรมในการขับเคลื่อน ประกอบด้วย การจัดทำแผนปฏิบัติงานรายไตรมาส การประชุมสรุปงานและติดตามกระบวนการเบิกจ่ายงบประมาณ การประเมินผลโครงการ ด้านที่สอง ประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วมประสานงานภายในเครือข่าย เช่น การประชุมเครือข่ายพัฒนาชุมชนระดับตำบล การประชุมเครือข่ายพัฒนาชุมชนระดับอำเภอ ดังนี้ การประชุมเครือข่ายผู้นำอชการประชุมเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ไตรมาสละหนึ่งครั้ง ประสานงานภายนอก ภาคีเครือข่าย ประสานงานเชิงบูรณาการ แบบเป็นทางการและแบบไม่เป็นทางการ ประกอบด้วย การบูรณาการแก้ไขปัญหาความยากจน การสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง นักสื่อสารสังคมขจัดความยากจน การประกวดสื่อบทเรียนความสำเร็จ ประเภท อินโฟกราฟิก คลิป วิดีโอ และภาพถ่ายทรงพลัง ร่วมบูรณาการโครงการ กิจกรรมกับส่วนราชการระดับตำบลและอำเภอ ด้านที่ สาม บุคลากรดี เก่งดี มีความสุข การบริหารจัดการบุคคล คำสั่งมอบหมายงาน แบ่งงานตามความเหมาะสมกับบุคคล การบริหารจัดการบุคคล การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบของทีมงาน การทำงานเป็นทีม สร้างความผาสุกต่อความพึงพอใจ กิจกรรมสร้างความผาสุกในองค์กร การทำกิจกรรมร่วมกันในสำนักงานงาน เช่น การทำบุญ การรับประทานอาหารร่วมกัน การทำกิจกรรมอื่น ๆ ร่วมกัน การพัฒนาการเรียนรู้ของบุคลากร การสอนงาน การพัฒนาตนเอง การสอนงาน การแนะงานภายในสำนักงาน พี่สอนน้องต่อน้องสอนพี่ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เสริมพลังประชาชนและครอบครัวของบุคลากรให้มีศักยภาพ Work-life balance รางวัลเชิดชูเกียรติ ได้รับการชื่นชมใบประกาศเกียรติคุณ การเสริมสร้างพลังในการทำงาน การกล่าวคำชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันเพื่อสร้างกำลังใจในการทำงาน ด้านที่ สี่ บริการดี บริการภายในสำนักงาน ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ อุปกรณ์ใช้งานและอำนวยความสะดวก บรรยากาศ ความสะอาด กิจกรรม ห้า ส การให้บริการแก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ จุดบริการข้อมูลข่าวสาร ร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมและและบรรยากาศที่ดีในสถานที่ทำงาน บริการภายในชุมชน หนังสือเชิญจากภายนอก มีส่วนร่วมกิจกรรมศูนย์เรียนรู้ ร่วมเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานราชการต่างๆ ร่วมออกกิจกรรมอำเภอเคลื่อนที่ สนับสนุนกิจกรรมและประชุมเครือข่าย โอ ที โอ พี ด้านที่ ห้า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี บรรลุวิสัยทัศน์ การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง สร้างเครือข่ายนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงสู่นักสื่อสารสังคมระดับตำบล จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภาคีเครือข่าย จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับตำบลเป้าหมาย สนับสนุนกิจกรรมศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชน ผลลัพธ์ตามตัวชี้วัด เค พี ไอ ขับเคลื่อนกิจกรรมตามตัวชี้วัดกรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินการการเบิกจ่ายงบประมาณตามที่ได้รับจัดสรรตามแผนปฏิบัติการและแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกันขับเคลื่อนสผอติดดาว ติดตามครัวเรือนต่อแก้ไขปัญหาครัวเรือนยากจน รายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จับถอครัวเรือนเป้าหมายในระบบ ที พี แมป ไทย คิว เอ็ม สนับสนุนติดตามการพัฒนากลุ่มเป้าหมายการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐทั้งสามกลุ่มงาน จัดทำแผนและรายงานผลการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง สนับสนุนและติดตามกลุ่มลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มีหนี้เกินกำหนดชำระต่ำกว่าร้อยละสิบ นวัตกรรมการจัดการองค์ความรู้ เอ็กต้าจ็อบ การขับเคลื่อนสานพลังสตรีด้วยกระบวนการทำงานเป็นทีมสู่ความเข้มแข็งขององค์กรสตรี กิจกรรม วันสตรีสากล แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ แม่หญิงเวียงป่าเป้าเกม ผู้เข้าร่วม สองพันห้าร้อย คน วันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เข้าร่วม ห้าร้อยยี่สิบ คน การขับเคลื่อนและติดตามผลการดำเนินงานโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนจำนวน เจ็ด ตำบล สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้า ขอขอบคุณคณะอนุกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ